สวัสดีค่ะ ฮักแพง channel ค่ะ มื้อนี้พามาปักชำองุ่นนะคะ องุ่นค่ะ ได้องุ่นมานะคะ ได้กิ่งมันมาค่ะ เราก็จะทำการปักชำนะคะ ปักชำด้วยน้ำนะคะ มาเบิ่งขั้นตอนและวิธีนะคะ ได้กิ่งพันธุ์มาสามพันธุ์นะคะ เราก็จะเอาขวดโหลค่ะ มาใส่น้ำนะคะ แล้วเราก็จะมาทำการปักชำเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะเอากิ่งมานะคะ แล้วก็ใช้คัตเตอร์นะคะเพื่อนๆ เราก็จะกรีดค่ะ กรีดไม่ต้องให้มันลึกนะคะ กรีดลงไปเลยค่ะ ประมาณ 4 เส้น 5 เส้นนะคะ กรีดลงไปเลยนะคะ ตามนี้เลยค่ะ กรีดลงไปนะคะ อย่าให้ลึกนะคะ สายพันธุ์นิวยอร์กค่ะ แล้วก็อีกสายพันธุ์หนึ่งก็โอปอนะคะ อีกสายพันธุ์หนึ่งค่ะ อีกสายพันธุ์หนึ่งก็พิชแคทเบอร์นะคะ พิชแคทเบอร์ค่ะ เรามาได้มาสามสายพันธุ์ค่ะ เอากรีดลงไปเลยนะคะ ให้มันได้สี่เส้นห้าเส้นค่ะ รากมันก็จะงอกเร็วขึ้นนะคะ ฮากมันก็สิงอก ป่งไวค่ะพี่น้อง กรีดลงไปค่ะ รากก็จะออกเต็มเลย เราก็ทำไปนะคะ เฮ็ดไปทีละกิ่งนะคะ กรีดแบบนี้ไปเรื่อยๆ เวลาเรากรีดนะคะ เราก็จะให้มันอยู่ใต้ข้อค่ะ ดูนะคะ มันกำลังสิงอกค่ะนี่ค่ะ มันมีหน่อขึ้นมาแล้วนะ ตามันค่ะ มันก็จะงอกเป็นใบแตกยอดออกมานะคะ นี่ค่ะ เราก็จะกรีดใต้ตามันลงไปนะคะ ประมาณ 4 หรือ 5 นะคะ กรีดลงไปไม่ต้องลึกนะคะ กรีดลงไปค่ะ บ่ต้องให้มันลึกค่ะ กรีดลงไปให้รากนะคะ ออกมาเร็วขึ้นนะคะ ก็ทำแบบนี้ค่ะ ไปจนหมดค่ะ เราก็จะลองปักชำลงดินด้วยนะคะ อันนี้เราปักชำน้ำนะคะ น้ำเราก็ต้องเทนะคะ ให้มันท่วมตามันนะคะ ท่วมขึ้นมานิดหน่อยค่ะ ตาอันแรกค่ะ นี่ค่ะ ให้มันท่วมขึ้นมานิดหน่อยนะคะ ถ้าชอบนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ เราก็ไปเฮ็ดต่ออีกค่ะ กรีดลงไปเลยค่ะ กรีดเบาๆ นะคะ เสร็จแล้วตัวนี้ค่ะ ได้สี่ เรากรีดลงไป 4 เส้นค่ะ ดูนะคะว่ามันจะรอดหรือร่วงนะคะ รอดูประมาณ 2 อาทิตย์ค่ะ เราก็จะมาเบิ่งนะคะ ว่ามันจะออกรากให้เฮาบ่ เพื่อนๆ คนไหนสนใจนะคะ หามาทำตามเลยค่ะ ครั้งแรกนะคะ นี่เพิ่งเคยทำนะคะ ปักชำกิ่งองุ่นค่ะ อันนี้กิ่งอันนี้ก็สวยนะคะ นี่ค่ะ กรีดใต้ตามันนะคะ กรีดลงไปเลยค่ะ
จ้า
กรีดให้เห็นๆ เลยค่ะ รอดูว่ามันจะออกรากให้เราไหมคะ รอดูไปพร้อมๆ กันนะคะ ประมาณ 2 อาทิตย์ค่ะ รากมันก็จะเกิดนะคะ เราก็จะอัปเดตให้อีกเทื่อนึงค่ะ
พอแล้ว
วิธีทำนะคะ ก็ดูจากคลิปเหมือนกันนะคะ เปิดคลิปเบิ่งคือกันค่ะ วิธีเขาเฮ็ดค่ะ ว่าเขาเฮ็ดแบบใด ก็เลยลองเฮ็ดตามค่ะ เพิ่งเคยเฮ็ดค่ะ ครั้งแรกนะคะ ลุ้นไปพร้อมๆ กันเลย ว่าฮากมันสิเกิดบ่พี่น้อง อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ กดกระดิ่งให้นำเด้อจ้า จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของเราค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะดูว่าน้ำมันขึ้นท่วมตาหน่อมันไหมคะ เราก็จะดูนะคะ ถ้าไม่ท่วมนะคะ เราก็เติมน้ำเข้าไปอีกค่ะ เราก็จะเติมน้ำลงไปนะคะ ให้มันขึ้นมาท่วมตามันนะคะ รออีกประมาณ 1 ถึง 2 อาทิตย์ค่ะ ว่ารากมันจะงอกไหม นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ รอชมนะคะว่าจะเป็นยังไงค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ น้ำก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ